สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับสู่แฉสดๆครับท่านผู้ชมฮะพฤหัสที่
ครับผม
20 พฤศจิกายน ตลอดคืน
ครับ
เมื่อวานนี้โอเคละอย่างที่ดาด้าพูดไปแล้ว
ค่ะ
ว่าโอเคนางก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่อง
ไม่รู้ทุกเรื่องหรอก
คือเอาจริงยายด้าเองก็ ฉันถามวันนี้ถามด้าเมื่อคืนโอเคแล้วเราก็ปั่นด้วยแหละยายด้าด้ามก็ปกป้องเพื่อนนั่นแหละ
อืม อ่าอ่า
ค่ะ
อันนี้ก็พูดกันตรงๆ
อืม
คือนางเป็นเพื่อนสนิทกันอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วนางก็ปกป้องแล้วเมื่อคืนเท่าที่นางรู้มา นางรู้มาแค่นั้น
อืม
จนวันเนี้ยฉันก็ถามด้า มาบอกฉันก็รู้เท่านั้นแต่ปรากฏว่าวันนี้ฉันก็ด้าคุยกับนานายัง
อืม อืม
ด้าก็บอกว่าอ๋อมันก็เลยต้องบอกว่า รู้
อืม ประมาณหนึ่งไม่ใช่รู้ทั้งหมด
ไม่ใช่จะทุกเรื่อง แต่ก็คือทำให้รู้อะไรมากขึ้นหรือเปล่าวันนี้ถึงมีการแก้
อืม
ค่ะ
มีการพูดจากดาด้าเอาง่ายๆตลอดทั้งคืนเมื่อคืนนี้นะฮะจนถึงวันนี้ดราม่าร้อนสนั่นวงการเลยหลังจากเพจท่านเปาเนี่ยเขาปล่อยคำใบ้
ครับ
ดาราตัวแม่ชวนเพื่อนลงทุนก่อนเบี้ยวนัดชำระเงินกว่า
400 ล้านบาท
400 ล้าน
โอ้ยขนลุก
มีคนบอกว่าบางคนเนี่ยไปแจ้งความไว้แล้วด้วยนะฮะ
อ๋อเหรอคะ
ฮะ
มีคนไปแจ้งความไว้แล้วด้วยหล่อนรู้หมดแหละเยเอ็มอ <laughs> นะฮะหลายคน
<laughs> ทำเป็นเหรอคะเหรอคะอย่างเงี้ยเหรอ
ตอนแรกเมื่อวานที่เธอบอกว่าเพจลบเพจไม่ได้ลบปรากฏว่าเพจท่านเปามีของจริงกับของปลอม
เออ อ๋อมีเพจปลอมเพจ
อ๋อ
เพจปลอมก็คือเพจที่เอารูปวุ้นเส้นมาลงอ่ะ
จริง
ค่ะ
อืม
นั่นแหละคือเพจปลอม
รูปเงาเหรอรูปนั้นปลอมปลอมไหมนั้นปลอม
เป็นรูปเงาที่แบบ
อ่
นะ
ทุกคนก็เลยไปถามวุ้น
า
พุ่งประเด็นไปที่วุ้นเส้นอ่ะ
เส้น
อ่า
เธออย่างไอ้วุ้นเธอก็สนิทกับมัน
อืม
ค่ะ
คนอย่างมันมีเพื่อนเป็นเศรษฐีเยอะแต่ไอ้วุ้นน่ะเป็นคนที่ไม่ดิ้นรนไม่ทำอะไรไม่ได้แบบว่า
อืม ไม่ได้มีความโลภเยอะอ่ะ
มันอ่ะถูกต้อง
อืมไม่ได้โลภมาก
อีวุ้นไม่ได้เป็นคนที่แบบคุณวุ้น
ครับ
มันไม่ได้เป็นคนที่มีความโลภเยอะ
คือสำหรับเราเราว่าพี่เป็นคนที่มีเขาจิตใจเขาแบบ
จิตใจมันดี
จิตใจเขาดีมัน
เออ
soft มากไง
คือเอางี้ทุกคน
เพราะฉะนั้นเขาพูดว่าไอ้ข่าวเพจปลอมเนี้ยมันกระทบต่อพี่วุ้นมากความรู้สึกของพี่วุ้นมาก
ความรู้สึกของวุ้นด้วยอืม
จริง
เพราะฉะนั้นก็อยากให้มันกระจ่างนะคะว่าแบบว่าจริงๆ
ก็
ไม่ใช่วุ้นเส้นไม่เกี่ยวอะไรกับวุ้น
แล้วมันไม่ใช่พี่วุ้นค่ะ
คือเพื่อนๆในวงการถึงออกมาแชร์ไงว่าเฮ้ยไม่ใช่วุ้นเส้นแน่นอนและ
เส้นเลย ครับ
แน่นอน
ทุกคนมั่นใจเลยว่า 1,000,000% ตัวฉันเองก็เป็นหนึ่งในที่มั่นใจเลยว่ายังไม่ใช่ยายวุ้นแน่นอน
อืม
แต่ปรากฏว่าโดยส่วนตัววุ้นเส้นเนี่ยเขาก็ใช้ชีวิตปกตินะฮะเขาแล้วตัวเองเขาไม่เคยทำร้ายใครบอกหรือคิดไม่ดีกับใครโดยเฉพาะเรื่องการยืมเงิน
อืม
ซึ่งมั่นใจเลย
ไม่เคยยืมเงินใครแน่นอน
ไอ้วุ้นไม่
อืม
ขนาดกินข้าวอ่ะมันยังแชร์เลย
เนาะ 20 กว่าปีใช่ ไม่เคยมีอ่ะ
ขนาดกินข้าวด้วย ทำธุรกิจมันเอาตรงๆนะคนที่เคยทำธุรกิจมันเป็นคนที่แฟร์
อืม อืม
อะไรก็ได้อะไรคือนิสัยไอ้วุ้นน่ะ
อืม
อืม
นึกออกป่ะแม้
แฟร์เท่าเทียมกันทั้งคู่
และไม่ชอบการปะทะ
เอาไหม
อ่า
ถูกมันเป็นคนไม่ชอบคือในที่สุดมันเดินหนีดีกว่า
ใช่
มันเป็นคนอย่างนั้น
ยอมเป็นคนยอมดีกว่ายอมเป็นคนเสียเปรียบดี
ถูก
ใช่อันนั้นคือพี่วุ้น
กว่าที่ต้องแพ้
เอา
อืม
ค่ะ
ง่ายๆเวลามันทำงานเงี้ยอีวุ้นมาช่วยหน่อยแบบ มีเงินแค่เท่าไหร่มันก็ช่วยอ่ะ
อืม
เอาตรงๆคือเพราะฉะนั้นน่ะอย่างวุ้นมันก็ออกมาพูดว่าวุ้นน่ะไม่ได้ร่ำรวยอะไรหรอกใช้ชีวิตที่อยากใช้แต่ไม่เคยประมาทวุ้นทำงานในวงการบันเทิงมา25
อืม ใช่
ปีก็พอจะใช้ชีวิตแบบทุกวันนี้ได้วุ้นใช้เงินแต่ก็เก็บเงินอย่างถูกต้องแล้วก็ไม่เคยตื่นเต้นกับชื่อเสียงเงินทองอันนี้คือนิสัยของวุ้น
ค่ะ
ใช่
เงินทุกบาททุกสตางค์มาจากหยาดเหงื่อของวุ้น
ครับ
และวุ้นไม่มีหนี้ไม่มีสินวุ้นไม่เคยใช้เงินเก็บ
เกินตัว
เกินตัว
ตัว
ไม่เคยใช้เงินเกินตัว
อันนี้เรื่องจริง
อืม
ค่ะ
เพราะข่าวนี้มันไม่แฟร์กับวุ้นมากๆเพราะวุ้นเนี่ยไม่ได้หาเงินมาง่ายๆวุ้น
อืม
sensitive กับเรื่องนี้มากแล้ววุ้นไม่เคยใช้เงินคนอื่นไม่เคยขอเงินใครวุ้นเลยเสียใจมากเพราะอะไรคะมันไม่ยุติธรรมกับสมองแล้วก็ร่างกายของวุ้นที่เหนื่อยมาทั้งชีวิตแล้วก็มาโดนใส่ร้ายแบบนี้
ครับ อืม ครับ
เพราะว่าวุ้นตั้งใจทำให้ชีวิตตัวเองเนี่ยดีและปลอดภัยไม่เคยทำให้ใครเดือดร้อนอยากให
อยากให้ทุกคน้ใช้สติ
ทุกคนใช้สติในการเสพข่าวด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ
แต่เขาบอกว่าไม่ใช่ยายวุ้นแน่นอนนะ
ไม่ใช่วุ้นเส้นแน่นอน
ไม่ใช่พี่วุ้นค่ะขณะที่นานาไรบีนานะคะก็เคลื่อนไหววันนี้นะคะโดย repost กับโพสต์ชี้แจงของพี่วุ้นนะคะพร้อมระบุข้อความช่วยการันตีเพื่อรักนะคะด้วยว่าวุ้นเส้นเพื่อนนานาไม่มีเรื่องแบบนี้แน่นอน 1,000,000%ค่ะ
ท่านผู้ชมครับท่ามกลางประเด็นร้อนชาวเน็ตก็ไปจับตามองการเคลื่อนไหวแก๊งนางฟ้า
ครับผม อืม
แก๊งนางฟ้านี่เนี่ยว่าได้นกกี่สิบปีก็เป็นแก๊ง
ค่ะ
แก๊งนางฟ้า
เขา
นางฟ้า
อยู่ดี
ยังเป็นเพื่อนกันค่ะ
ซึ่งก็พบว่าหลายๆคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวุ้นเส้นเจนนี่แอนอาริชาก็ยังคง follow นานาอยู่แต่
ครับ อืมแต่
ปรากฏว่าเจนสุดา
เจนสุดาปานโต
ปานโตนั่นแหละ unfollow กันแล้ว
อ๋อ
พอลล่าเทเลอร์
ก็ unfollow ด้วยเหรอ
unfollow ไปแล้ว
โอ้
ซึ่ง จริงๆแล้วพอลล่าเนี่ยนะฮะ
เมื่อเช้ายังฟอนอยู่ใช่ไหม
เมื่อเช้ายังฟอนอยู่
เออ
แล้วก็ตอนนี้
ตอนบ่ายเนี่ยไม่ฟอนละ
ไม่ฟอนแล้ว
เออ
ไม่มีรายชื่อผู้ติดตามแล้ว
ครับ
ส่วนนานาเนี่ยยังคง follow IG ของทั้งสองคนตามปกติ
ครับ
นอกจากนี้เมื่อวานเนี่ยช่วงที่เกิดข่าวร้อนแรงอ่ะพบว่าเพื่อนหลายๆคนในแก๊งนางฟ้าเนี่ยได้โพสต์ภาพขนาดดินเนอร์ร่วมกันแต่ไร้เงาของนานาร่วมวงนะคะ
โอ้แล้ววันนี้ครับพี่หนุ่มกรรชัยครับผมพูดถึงประเด็นนี้ในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์นะครับว่าเริ่มต้นเล่าเรื่องนี้ด้วยการออกตัวยืนยันแทนวุ้นเส้นครับเพราะว่ามีคนโยงว่าเป็นเธอโดยบอกว่าไม่ใช่ 1,000,000%ก่อนเล่าว่าตัวเองเนี่ยได้สายตรงหาดีเจดาด้านะครับซึ่งทางดาด้าเนี่ยก็ฝากบอกทุกคนแทนด้วยว่าสิ่งที่เล่าไปเมื่อวานนี้เนี่ยคือมุมของเธอกับนานาเท่านั้นเพราะว่าตัวของดาด้าเองเนี่ยเขาก็ไม่เคยถูกยืมเงินหรือว่าไม่เคยถูกชักชวนให้ลงทุนเลยแต่ส่วนอื่นเนี่ยดาด้าก็ไม่รู้ทั้งหมดเนาะก็อยากจะขอให้นานาเป็นคนชี้แจงเองดีกว่าเรื่องนี้
ค่ะ
ฮะก็แน่นอนพี่หนุ่มเองก็บอกว่าพอได้ยินมาบ้างแหละก็มีหลายเพจออกมาพูดว่าคนนั้นคนนี้แต่เราก็ไม่รู้ผมก็ไม่ได้พูดว่าเป็นใครแต่มันอาจจะมีบริบทในชีวิตของเขาที่อาจจะเป็นจุดพลิกผัน
อืม
อืม
มีเหตุเดือดร้อนอุบัติเหตุก็แล้วแต่สุดท้ายก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นก็ได้ฮะก็คือง่ายร้อยเขามาพูดเองแล้วกัน
ครับ รอเขามาชี้แจงดีกว่า
อืม
ทั้งฝั่งตัวอาจจะเป็นผู้เสียหายนะฮะแล้วก็คนที่ถูกกล่าวหาเนี่ย
ก็ไปว่ากัน
ก็ว่ากันไปงั้น
อืม
คือเอาง่ายๆเขาคุณหนุ่มเองก็บอกว่าเชื่อว่าพอมันมีข่าวแบบนี้ผมก็เชื่อว่ามันมีมูลแต่มันมีมูลจริงหรือมันมูลรุนแรงหรือไปกล่าวหาเขาเกินไปหรือเปล่า
อืม อืม
ตอบไม่ได้
อืม
ก็ต้องรอเขาออกมาพูด
ครับ อืม
นะฮะแล้วก็บอกว่าโหนกระแสเนี่ยยังไม่ได้ทำเรื่อง400ล้านแต่ผู้เสียหายหรือคนที่ถูกกล่าวหาเนี่ยอยากมาออกก็มาออกได้นะฮะ
อืม
เปิดรับเสมอจะได้ฟังแต่ละมุมว่ามันเป็นยังไงแต่ก็ไม่ใช่วันนี้หรอกรอเขาไปดำเนินการอะไรก่อน
ครับ โอเค
อืม
อ่ะ
ปรากฏวันนี้ทุกคนก็ไปติดตามเกี่ยวกับนานาไรบีนา
ค่ะ
เขาทำธุรกิจอะไรบ้าง
ค่ะ
เพราะเขาก็บอกว่าอะจากที่เมาส์มอยกันในกลุ่มอะก็เหมือนประมาณว่า
อืม
มีการเอาเงินจากกลุ่มเพื่อนมาหลายสิบล้าน
อืม
ก็คือเพื่อนใกล้ๆตัวเนี่ยโดนกันหลายสิบล้านจนวันหนึ่งเพื่อนคนหนึ่งก็รู้สึกว่าไม่พอใจแล้ว
อืม
ก็เลยเอาเรื่องนี้มาเล่าให้คนอื่นฟัง
อ่า
ว่าเฮ้ย โดนเอาเงินไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
มูลค่าหลายสิบล้านเนี่ย
อืม
อ๋อ
ก็เลยกลายเป็นเรื่องเข้ามาแล้วก็เพื่อนคนนี้ก็คือเป็นเพื่อนสนิทของนานาเขาว่าอย่างนั้น
ครับ อ่าอ่า
อันนี้ก็ยังไม่รู้ความจริงก็ต้องรอ
อ่า
ต้องรอต้องรอ
นานาเนี่ยออก
ต้องรอเขามา
ต้องรอค่ะ
มาพูดทุกอย่าง
ชี้แจง
ค่ะ
ซึ่งวันนี้สื่อหลายสำนักเขาก็ออกมาเปิดธุรกิจของนานาไรบีนาไปดูที่คมชัดลึกคมชัดลึกเองนานาเองทำธุรกิจตัดผมเนี่ย Never Say Cut
อ่าค่ะ
ร้านดังมากนะมีหลาย
ค่ะ
ถูก
สาขาด้วยอืม
อยู่มานานค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นธุรกิจหลักของครอบครัวเปิดหลายสาขาจุดเด่นคือสไตล์วินเทจยุค 50 นะครับเป็นร้านที่อยู่คู่ ชื่อเวมานานมากๆเลย
ครับ
มี Edwin Watch ใช่ไหมฮะ and Never Say Cut เนี่ย
อื
อืม
มค่ะ
Collection Limited ผลิตจำนวนจำกัดนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น
อืม
อืม
แล้วก็วางขายเฉพาะ Never Say Cut แล้วก็ยังมีงานอีเวนต์เนาะพวกที่
กีฬา
บริษัทจัดอีเวนต์
YBL Thailand
กีฬา
บาสเกตบอล
ถูกต้องก็ชอบจัดบาสเกตบอลนั่นแหละ
ค่ะ
ทั้งเวและนานาก็มีบทบาทในโปรเจกต์การแข่งขันบาสเกตบอลรวมถึงงานจัดคอนเสิร์ตในนามของธุรกิจครอบครัวค่ะ
ครับยังมีแว่นตานะครับแล้วก็แว่นตากันแดดนะครับ Way and Half นะครับโปรเจกต์ร่วมกันนะครับออกแบบแว่นสไตล์ยูนิเซ็กซ์นะครับก็เคยโชว์ในงานระดับโลกนะครับอย่าง ซิลโมปารีสนะครับซึ่งวางขายในห้างใหญ่ครับผมแล้วก็แบรนด์เสื้อผ้าเด็กนะครับหนึ่งในธุรกิจของนานาที่ถูกพูดถึงบ่อยในสื่อนะครับซึ่งโปรไฟล์ระบุว่าเจ้าตัวเนี่ยดูแลเองโดยตรงมีอสังหาริมทรัพย์นะครับมีบ้านพักแล้วก็อาณาจักรที่สวนผึ้งนะครับมีที่ดินต่างจังหวัดแล้วก็สร้างบ้านพักตากอากาศแล้วก็ยังมีธุรกิจพื้นที่รีสอร์ทที่สวนผึ้งนะครับซึ่งก็เคย
ออกรายการตี
อ่
ออกรายการตีท้ายครัว
ท้ายครัว
าค่ะ
ด้วยนะครับผม
แล้วก็เร็วๆนี้นะคะที่จะจัดขึ้นก็คือ Land of Music 2025 นะคะที่สวนผึ้งมีขึ้นวันที่ 20 ถึง 21 ธันวาคมนี้ค่ะ
ครับผม
ก็เมื่อวานนี้คือเอาง่ายๆคือนานาเขาก็ ไประบายกับหลายๆคนเหมือนกันนะเขาบอกว่าอยากเขาจะออกมาพูด
อืม
ไป
เองนั่นแหละ
ค่ะ
ชี้แจง
ไปชี้แจงนั่นแหละ
ค่ะ
เนาะกับหลายๆคน
ก็ออกมาชี้แจงแล้วกันอาจจะเป็นความเข้าใจผิดกันก็ได้
นะ เนาะ
ครับ
มันไม่เข้าใจผิดแล้วล่ะมันอยู่ที่ว่าผู้เสียหายจะไปแจ้งความเมื่อไหร่อีน็อต
ใจเย็นๆอาจจะเข้าใจผิด
เอ๊ะยายมอทำไมเธอทำหน้าแปลกๆเมื่อวานเธอมาอยู่ตรงกลางแทนดาด้าสิ
อ่ะ ไม่
ไหนเล่าให้ฉันฟังสิ
ไม่ฉันจะไม่เป็นดาด้าสอง
ไหนเธอมาอยู่ตรงกลางสิ
ไม่ดาด้าสองไม่ดาด้าสอง
เราอย่าเพิ่งไปตัดสินละกันให้เขาออกมาชี้แจงดีกว่าทั้งผู้เสีย
นะ ใช่มันก็ต้อง
เออให้เราต้องฟังทุก
หายและผู้ถูก
ในมันก็
นั่นเนอะ
คน
เหมือนกับกันคืออะไรรู้ไหม
ค่ะ
ในที่สุด ก็ต้องให้อากาศคนหายใจนั่นแหละ
ถูก
ค่ะใช่
ก็ต้องให้
คนเรา
เรา
โอกาสเขา
ไป ยิ่งไปปิดออกซิเจนอยู่แล้วเขาไม่มีโอกาส
อืม
เขาจะหายใจไม่
หายใจ
จริง
ออก
มันหายใจไม่ออกมันจะยิ่งไปกันใหญ่
ค่ะ
คือถ้ามาชี้แจงแล้วผิดก็ว่าไปตามผิดเท่านั้น
ถูกต้องปะล่ะ
ค่ะ
เอง
คือมันก็เป็นปัญหาส่วนตัวเขานั่นแหละแต่ในที่สุดแล้วมันก็ต้องมีสเปซให้คนหายใจอ่ะ
ถูกต้อง อืม
เราต้องฟังทุกจากทุกฝ่ายด้วยเนาะ
ต้องให้โอกาสเขา
ไม่วันนั้นมันอาจจะเป็นวิกฤตของเราเมื่อไหร่ก็ได้นะ
อืม
วันหนึ่งเราจะต้องแบบวันหนึ่งใกล้ๆหมดอากาศหายใจเราก็ต้องการแบบอากาศสักนิดหนึ่งก็ยังดีถูกต้องไหมล่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูว่าเขาจะเป็นยังไง
ค่ะ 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 ต้องรอฟังรอฟัง
ธุรกิจอาจจะไม่เป็นไปตามแผนอะไรเงี้ยให้โอกาสเขา
ค่ะ
นะฮะ
ชี้แจง
ให้โอกาส
ท่านผู้ชมฮะอากาศเย็นลงไหมฮะ
ค่ะ
โอ้อากาศดีมากเลยนะวันนี้
หนาว
วันนี้เอาตรงๆนะ
หนาวเลย
ดีสุดๆเลยอ่ะ
ปกติตัวเองเนี่ยจะไม่ค่อยแบบว่าต้องเปิดแอร์เนาะ
เออ
วันนี้ไม่ได้เปิดแอ
หนาว
เปิดบ้านรับ
ร์เลย
หนาว
อากาศเย็นเลยใช่ไหมเออ
ถูกวันนี้ ยอมรับเลยไม่ได้เปิดแอร์เลยต้องยอมรับนะฮะว่าอากาศในตอนนี้กำลัง
ครับ
เย็น
สบายจริงๆวันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเลยภาคเหนือภาคอีสานมีอากาศเย็นถึงใช้คำว่า
ใช่
หนาวเลยล่ะ
หนาวได้เลยนะฮะ
อืม
อืม
กับมีลมแรงอุณหภูมิเนี่ยจะลดลง 1-2 องศาภาคกลางอย่างพวกเรานะฮะกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกมีอากาศเย็นกับมีลมแรงส่วนยอดดอยแล้วก็ยอดภูเนี่ยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดนะฮะทั้งนี้มันเป็นผลมาจากอะไรมันเป็นผลจากมวลอากาศเย็นกำลังแรงจากประเทศจีนฮะได้แผ่ลงมาปกคลุมแล้วก็ส่งถึงภาคใต้ตอนบนแล้วโดยอุณหภูมิต่ำสุดวันนี้ที่ภาคเหนืออยู่ที่เท่าไหร่รู้ไหมฮะ
ครับ อุ้ย
14 องศา
เมื่อวานไปมาอยู่บนดอยหนาวมากหนาว
สบายเลย เออเหรอหนาวมากเลยนะ
ใช่ไหมฮะ
มากใช่
14 องศาภาคอีสานก็อยู่ที่15 องศา
โอ้อากาศดีมากเลย
ค่ะ
ภาคตะวันออกอ่ะ19 องศา
โอ้โห
ภาคกลางอย่างกรุงเทพอย่างเราเนี่ย
20 องศาอืม
20 องศา
สบายมาก
ซึ่งตอนนี้หลายจังหวัดก็รับรู้ถึงอากาศหนาวเย็นส่วนกรุงเทพมหานครอากาศก็เริ่มเย็นลงแล้วนะฮะ
และสำหรับภาคใต้นะครับโดยเฉพาะทางฝั่งอ่าวไทยนะครับมีฝนตกหนักถึงหนักมากหลายจังหวัดต่อเนื่องนะครับในวันนี้จนถึงวันที่ 23 พฤศจิกายนนี้นะครับเนื่องจากว่ามีมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับที่พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันมีกำลังค่อนข้างแรงครับจากภาพถ่ายดาวเทียมนะครับก็วิเคราะห์อากาศเมื่อเช้าก็จะเห็นได้ว่ามวลอากาศเย็นกำลังแรงเนี่ยได้แผ่ปกคลุมพื้นที่ไทยตอนบนทำให้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าลมหนาวมีกำลังแรงหลายจังหวัดในประเทศไทยตอนบนนะครับถึงมีอากาศเย็นถึงค่อนข้างหนาวเลยทีเดียวซึ่งตอนนี้นะครับทางภาคใต้เช่นจังหวัดสุราษฎร์ธานีจังหวัดนครศรีธรรมราชจังหวัดภูเก็ตเนี่ยน้ำท่วมในบางพื้นที่ครับผมอย่างเมื่อ2วันที่แล้วนะครับฝนตกหนักระดับเรนบอมนะฮะ
น้ำท่วม
อืม
หลายวันต่อเนื่องทำให้อำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยเกิดน้ำท่วมสูงในเขตเทศบาลแล้วก็มีการเตือนนะครับว่า8จังหวัดภาคใต้เนี่ยก็ต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักกว่า200มิลลิเมตรนะครับที่ทำให้เสี่ยงเกิดน้ำท่วมได้ครับผม
คำถามคือเอาเสื้อกันหนาวออกมาใส่จะไม่ต้องคิดจะไปซักแห้ง
อ่า
อย่าเพิ่งเอาไปซักเอามา
ทำไมอ่ะ
ค่ะเอา
ใส่ก่อน
ใส่ยาว
มาใส่ก่อน
มันจะยาวถึงเมื่อไหร่นี่คือคำถามถูกไหมเพราะมันจะเป็น
ๆฮะ ใช่
อืม
ช่วงแบบ short term มากๆ
ค่ะ
ถูกต้องไหมฮะเพราะฉะนั้นทางด้านผอ.กองพยากรณ์อากาศกรมอุตุนิยมวิทยาก็เผยว่า
ถูกต้อง
เขาพูดกับทาง TNN เมื่อวานบอกว่าลมหนาวมันจะเข้าประเทศไทยเราจะช่วงประมาณ 19 ถึง 24
5 วันเองเหรอ6 วันเองเหรอ
เอา 5วันเองเหรอ
ก็ถือว่ายาวแล้วปกติมันแค่วัน2วัน
เอานะ เออ
อ๋อ
ถูกต้องไหมมันจะอยู่ 19 ถึง 24 แล้วก็อากาศก็จะกลับมาปกติฮะทางด้านรักษาการผู้อำนวยการกองพยากรณ์อากาศก็บอกเพิ่มว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับการพยากรณ์อากาศทำได้ยากขึ้นเพราะอะไรมันเกิดจากโลกมันร้อน
โลกมันร้อน อืม
ซึ่งมันทำให้สภาพภูมิอากาศเนี่ยผันผวนสูงเช่น
อืม
ฝนตกไม่ตรงตามฤดูกาลเห็นไหม
ค่ะใช
อ่า
่
ถูกต้องไหมฮะหรือบางพื้นที่เนี่ยฝนตกน้อยจนไม่ตกเลย
หรืออาจไม่ตกเลย
หรือบางพื้นที่เนี่ยก็ตกมากกว่าปกตินานหลายวัน
อืม
ดังนั้นเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าสภาพอากาศตอนนี้ค่อนข้างเปลี่ยนแปลงไปอย่างชัดเจนเลยฮะ
อืม
ขณะเดียวกันยังมีเรื่องปรากฏการณ์เอลนีโญ
ค่ะ
ลานีญาแล้วก็เป็นภาวะปกติมันสลับกันมั่วไปหมดเลยอ่ะ
มั่วไปหมดเลยอื
จ้ะ
ซึ่งภาวะเหล่านี้
ม
มันเกิดถี่มากขึ้นกว่าเมื่อก่อน
อืม
โดยความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้มันก็จะส่งผลให้การพยากรณ์อากาศเนี่ยต้องยอมรับ
ทำได้ยากมาก
ทำได้ยากขึ้น
อืมอืม
แต่ตอนนี้มีคาดการณ์ว่าฤดูหนาวในครั้งนี้ของประเทศไทยเนี่ยจะมีอากาศหนาวเย็นหลายวันนะฮะ
ค่ะ
อืม
เนื่องจากอากาศแปรปรวนมากขึ้นจึงส่งผลให้ช่วงเวลาที่ฤดูหนาวเนี่ยขยับออกไปจนนู่น ถึงปลายเดือน
โอ
โอ้
กุมภาพันธ์นู่น
พฤศจิกาธันวามกรากุมภาเลยเหรอ
้
ถูก
ยาวกันไปเออ
แล้วก็เริ่มก็คือประมาณสักปลายเดือนกุมภา
ก็จะร้อนละ
ค่ะ
แล้วก็จากที่ปกติเนี่ยจะเริ่มอากาศร้อนประมาณปลายเดือนกุมภาเนาะ
อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
ถูกต้องป่ะก่อนมีนามันก็จะเริ่มร้อนแต่อันนี้เขาบอกปลายกุมภาเนี่ยอากาศยังจะ
อ่า
ยังเย็น
เย็นอยู่
อ๋
อยู่ค่ะ
เนาะ
อเสื้อหนาวได้ใส่กันยาวๆจ้ะ
อืม
ท่านผู้ชมฮะกว่าจะได้คิวเข้ามา คุณมัลลิกา
คนไหน คุณมัลลิกาใช่ไหม
ทุกวันนี้กูอีรุตกูคุยกับแขกรับเชิญมึงจะ
เฮ้ยสดอยู่รายการสดรายการสดใจเย็นๆใจเย็นๆ
ก็คือกว่าจะได้คิวคุณมาริกามาเนี่ยยากเหลือเกิน
เออ
คือไม่ออกทีวีไม่ออกสื่อแล้วใช่ไหม
อะ
เขามีสื่อของเขาเอง
อะไรนะ
ทุกวันนี้จะไลฟ์ขายของอย่างเดียวแล้วเหรอ
ไง
อะไรเหรออันนี้คุยกับฉันใช่ไหม
ใช่
ใช่
ไว้ ออกสิแต่ว่าตอนหลังเนี่ยปรากฏว่าโทรทัศน์พัดลมต่างๆที่เคยออกอ่ะเขาเห็นความไม่น่าเชื่อถือเขานึกว่าจะเป็นตลก พอกูไปเล่นกับไอ้แท็กพวกกูกลายเป็นตลกเลย
ก็เธอไลฟ์ขายของฉันมีอยู่วันหนึ่งฉันเห็นเธอนั่งกินติ่มซำหรือข้าวต้มอยู่อ่ะถึงออกมาเธอยังด่าคนอยู่เลยฉันแม่งมนุษย์นอนดึกแล้วฉันก็ต้องดูไลฟ์เธอ
อ่ะ ฉันยังแบกบ้านแบกเมืองอยู่ถ้าเกิดจะคุยเรื่องบ้านเรื่องเมืองก็ยังได้อยู
อ๋
่
เออ
อ
ไลฟ์ทีไรเป็นมีมทุกที
สติปัญญาความรู้ความสามารถมันอยู่บนสมองมันไม่ได้อยู่ตรงหน้า
โอ้โห
เธอ ฉันอยากจะถาม
อ่ะ
คุณทักษิณจะได้ประกันตัวไหมมกราคมเนี้ย
โอ้ยมันโซเอาไปแล้วไหมเรื่องนี้ยังถามอีกเหรอจะกล้าถามนะมดดำ
ถ้าฉันอยากรู้
ไม่ออกหรอก
ทำไมเธอคิดอย่างนั้นล่ะ
ก็มันมีเรื่องคดีที่โดนอัยการเนี่ยยื่น อุทธรณ์ไง
112นี่เนาะ
112ยื่นอุทธรณ์ยื่นอุทธรณ์ปุ๊บก็กลายเป็นขึ้นไปศาลที่2คือศาลอุทธรณ์
อ่า เออ
จากนั้นศาลอุทธรณ์ปุ๊บก็จะไปศาลฎีกามันต้องไปสิ้นสุดทางเลื่อนที่ศาลฎีการะหว่างนั้นใครก็ตามแต่เวลาอยู่ในเรือนจำอ่ะ
เรือนจำ
มันจะเอาไปยื่นเพื่อขอเนี่ยไม่ได้มิเหมาะสม
แต่เขา70 ปีนะเข้าเกณฑ์นะ
อ่ะเดี๋ยวค่อยกลับมาเล่ากัน
อ่าโอเค
เดี๋ยวค่อยกลับมาเล่าเอาอย่างนี้เพื่อความเด็ดเราเชิญหมอของขวัญมาด้วยอีกหนึ่งท่านดีกว่า
จ้ะ เออ
นะฮะเดี๋ยวช่วงหน้า
โอ้โหสองคนนี้
เราเจอกันนี่
สุดยอด
เมื่อคืนยายของขวัญก็โทรศัพท์คุยกับฉันตีหนึ่งก็ไม่นอนไม่หลับไม่นอนเหมือนกันเนาะ
เดียวเนาะฉันก็ต้องคุยกับเธออะ
ตีหนึ่งตีสองก็ไม่หลับไม่นอนกันเนาะ
อยู่ที่ว่าคุยเรื่องอะไร
ฮะ
ประเด็นร้อน
จะมีเรื่องอะไรนอกจากเรื่องชาวบ้าน
คุยเรื่องสุขภาพค่ะ
เรื่องสุขภาพ
ชาวบ้าน
สุขภาพจิต
สุขภาพ
ฉันเพิ่งถาม
เรื่องสุขภาพ
สุขบ้านเรื่องของสุขบ้าน
ฉันคุยสุขภาพ
ชาวบ้านล้วนๆ
คุยเรื่องว่าทำยังไง
ล่าสุดหมอก็คุยเรื่องหมอแล้วนะตอนเนี้ย
อะไรนะ
ล่าสุดหมอคุยเรื่องหมอแล้ว
อาจารย์อย่าแฉกันนี่น้องเอง
โอเค เดี๋ยวช่วงหน้าหมอของขวัญกับดรมาริกาค่ะ
ครับ